สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ จินตนา Channel เหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชม ค่ะวันนี้วันที่ 10 มีนาคม 2567 ค่ะ จินตนาจะนำแนวทาง รัฐบาลไทยเป็นโค้งสุดท้ายของ คนตระกูลแสนสุขค่ะคุณผู้ชม ที่เจ๊แดง เป็นเมตตาให้มาเนาะค่ะเนาะ เป็นแบ่งปันให้คุณผู้ชมได้เบิ่งอยู่ในช่องจินตนา Channel นำนะคะคุณผู้ชม ซึ่งมีอยู่ในช่องเจ๊แดงนะคะของคน ตระกูลแสนสุขนะคะเพิ่นตัวเลขเพิ่นเข้ามาตลอดค่ะเจ๊แดงเพิ่นก็ว่ามา5-6 ปีแล้วตั้งแต่ เพิ่นให้แนวทางในช่องเจ๊แดงมาเนาะค่ะเนาะจินตนาก็ได้มีเกิดใหม่ใหญ่รุ่นเพิ่นก็ได้ตัวเลขนำเพิ่นมาก็ด้วยความเมตตาของเจ๊แดงนะคะที่ เอื้อเฟื้อให้จินตนามาเนาะค่ะเนาะคุณผู้ชมเนาะ ก็เอามาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งค่ะเพราะว่าเป็นตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยค่ะ วันที่ 16 มีนาคม 2567 ค่ะคุณผู้ชม ตัวเลขอาจจะเป็นโค้งสุดท้ายนะคะเพราะว่าเพิ่นมีมาสองสูตรค่ะ สูตรหนึ่งนี่นะติดตามมากๆค่ะคุณผู้ชมอีกสูตรเนี่ยเหมือน ชัดเจนเลยเนาะค่ะเนาะ ตามความคิดของจินตนาเนาะคิดว่าชัดเจนมากเลยเพราะว่า เพิ่นให้แนวทางมา มีประวัติย้อนหลังให้เบิ่งนำค่ะคุณผู้ชม ที่ตัวเลขมันเข้าค่ะแล้วก็มีน้อยคู่มากกดติดตามไว้เด้อค่ะคุณผู้ชมช่องจินตนา Channel ค่ะจะได้บ่ต้องพลาดโอกาสตัวเลขที่ดีๆเนาะค่ะ ตัวเลขที่มันเข้ามาประจำอยู่ในช่องเจ๊แดงแล้วเพิ่นก็ให้จินตนามาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันค่ะคุณผู้ชม เป็นตัวเลขที่เข้าจริงค่ะเพิ่นให้มามีแต่อาจารย์เด็ดๆอาจารย์ที่ ไม่ดังมากแต่ไปเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชม คือเข้ามาบ่ดังมากก็หมายความว่า ให้ตัวเลขมาแบบว่าบ่ขี้โม้โอ้อวดนะแม่คะคุณผู้ชม ก็เลยแบบว่าบ่เฮ็ดให้มันดังซื่อๆเนาะค่ะมันแบบว่า บ่เฮ็ดให้เลขมันดังให้มันเป็นกระแสซื่อๆนะคะแต่มันเข้าจริงสิไหมคะคุณผู้ชม เขาเรียกว่าแม่นยำเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะบ่แม่นแบบว่าเฮ็ดให้มันดังแล้วอาจารย์ที่เคยให้เลขมาแล้วมันดังสิเนาะค่ะเพิ่นบ่แม่นเป็นแบบนั้นค่ะเพิ่นก็เลยอยู่กับครูกับช่องเจ๊แดงมาได้หลายปีค่ะคุณผู้ชม5-6 ปีเจ๊แดงว่าเนาะค่ะเนาะจินตนาก็เลยขอเพิ่น เพิ่นก็เลยว่าอยากเอาให้คุณผู้ชมอันใดก็ เอาโลดเพิ่นว่าเนาะค่ะเอาอยู่ในช่องเพิ่นนั่นล่ะค่ะเพิ่นให้มาเนาะค่ะขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณเจ๊แดงที่มีน้ำจิตน้ำใจต่อจินตนามาเนาะค่ะคุณผู้ชม เป็นอีหยังที่ปลื้มมากค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ความดีจะเก็บไว้ในใจเสมอเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะมันอยู่ที่ในจิตของเรา ทั้งวันนี้และวันหน้าต่อๆไปค่ะคุณผู้ชม สิ่งไหนที่เราได้รับสิ่งที่ดีๆมา โดยไม่คาดคิดค่ะคุณผู้ชม แต่ได้มาแบบน่าภูมิใจน่าปลื้มนะคะคุณผู้ชมเนาะน่าชื่นชมเพิ่นหลายค่ะจินตนาได้ตัวเลขของคนตระกูลแสนสุขมาเพิ่นกะมีสองช่อยมาค่ะคุณผู้ชม แต่เข้ามาตลอดเลยค่ะก็เลยอยากให้คุณผู้ชมได้เบิ่งค่ะคุณผู้ชมกดติดตามไว้เด้อค่ะคันอยากเห็นครั้งต่อๆไปค่ะเพราะว่าเพิ่นเข้ามาแล้วค่ะคุณผู้ชมตัวเลขน้อยมากเลย ปกติเนี่ยตัวเลขแบบนี้ไม่น่าเชื่อก็บ่แม่นว่าเว้าให้เชื่อเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเพราะว่าเพิ่นเข้ามาจริงค่ะแล้วก็เจ๊แดงเพิ่นก็เป็นคนบ่เว้าหลายค่ะคุณผู้ชมเพิ่นก็บ่เว้าแบบส่งเสริมเพิ่นก็บ่แม่นเว้าแบบอิหยังล่ะเขาเอิ้นว่าหยังอะค่ะแบบบ่ได้แบบว่าเกินตัวน่ะนะค่ะบ่ได้เกินจริงจั่งซี้แหมค่ะเพิ่นเว้าแบบเรียบๆง่ายๆเนาะค่ะคุณผู้ชมแล้วแต่คุณผู้ชมจะมักจะชอบจั่งซี้แหมค่ะแต่เข้าจริงนั่นแหมค่ะเข้าตัวเลขที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะก็เลยได้เอามาลงให้คุณผู้ชมเบิ่งเอาคุณผู้ชมค่ะไปเบิ่งตัวเลขดีกว่าเนาะค่ะเนาะจินตนาเว้าอึดๆอัดๆจั่งใดดอกมื้อนี้เป็นบ่คล่องปานใดเนาะค่ะคุณผู้ชมจักเป็นนำหยังเอาค่ะไปเบิ่งตัวเลขกันค่ะค่ะคุณผู้ชมโค้งสุดท้ายของวันที่ 16 มีนาคม 2567 ค่ะโค้งสุดท้ายของคนตระกูลแสนสุขเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะเจ๊แดงให้มาเพิ่นบอกว่าสายด่วนมาเลยว่าซั่นค่ะจินตนาขอเพิ่นมาเนาะค่ะเนาะเพิ่นกะให้แบ่งปันมาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งนำค่ะคุณผู้ชมสายด่วน 390 ตัดเหล่นนำเด้อค่ะคุณผู้ชมตัดได้ 90 93 ค่ะคุณผู้ชม 90 กับ 93 เพิ่นเน้นให้ 90 เด้อค่ะ 90 จะมาไหมเพราะว่า9กับ 0 รู้สึกว่าทุกสำนักเลยค่ะมีเกือบทุกสำนักเลยมี9กับ 0 เนาะค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ตัวกัน 53 ว่าสั่นค่ะ 53 แล้วก็ล่าง 59 ว่าสั่นค่ะคุณผู้ชมสิแมนบอค่ะคุณผู้ชมกับเบิ่งเอาเด้อค่ะจินตนาก็รู้แต่ว่าชื่อเสียงเพิ่นเนาะค่ะมาเรียบๆเรียงๆค่ะคุณผู้ชมมาไม่ต้องแบบว่า ไม่ต้องดังแต่ก็เข้าค่ะคุณผู้ชมเนาะ ค่ะ เลขเพิ่นให้มามีแต่งามๆ ทั้งนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม ค่ะ จินตนาได้มาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งค่ะ เอา แล้วก็เพิ่นมีอีกอันนึงเนาะค่ะคุณผู้ชม อีกสูตรหนึ่งที่เป็นสูตรที่เข้าค่ะคุณผู้ชม แล้วเขาเข้ามาตลอดเลยค่ะ จินตนาจะให้คุณผู้ชมเบิ่งค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชม โค้งสุดท้ายค่ะของวันที่ 16 มีนาคม 2567 ค่ะ เจ๊แดงให้มางวดนี้งวดที่ 3 เด้อค่ะ ที่จินตนาได้เฮ็ดยูทูบมาค่ะ ได้เปิดช่องจินตนา Channel มา ก็เป็นเทื่อที่ 3 ค่ะ ที่เจ๊แดงเพิ่นเอาให้เนาะค่ะเนาะ คนตระกูลแสนสุขค่ะ เพิ่นให้มา คุณผู้ชมเบิ่งเด้อค่ะ อันนี้ของงวดนี้นะคะ ของวันที่ 16 นะคะ ที่รอผลเนี่ยค่ะ ให้มามี 4 มี 5 มี 0 จับคู่ให้ 40 และ 50 ค่ะ อันนี้รอค่ะคุณผู้ชม รอวันออกค่ะ ว่าจะออกตัวนี้บ่ค่ะคุณผู้ชม 40 50 ไหม แล้วทีนี้ค่ะคุณผู้ชมดูประวัติย้อนหลังค่ะ เมื่อวันที่ 1 มีนาค่ะ เพิ่นให้มา 6 7 และ 9 ค่ะ 6 7 และ 9 รู้สึกว่าเป็นเลข เพิ่นเอิ้นว่าหยังอะคะ วงเวียนน่ะไหมคะ เป็นเลขวงเวียนไหมคะ 679 ค่ะ จับหมุนใส่กัน เพิ่นจับคู่ให้ 6979 ก็ออกที่ 603 และ 79 ค่ะคุณผู้ชม ไปเข้าที่เลขล่างเด้อค่ะ แล้วก็วันที่ 16 ไปวันที่ 1 กุมภาพันธ์ค่ะ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ก็เพิ่นให้มา 091 ผลออก 09 ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเพิ่นจับคู่ให้ 09 และ 19 ค่ะ ผลออก 603 และ 09 ค่ะ ก็เข้าล่างค่ะคุณผู้ชม แล้วก็วันที่ 16 กุมภาพันธ์ เพิ่นให้มา 453 ก็เป็นเหมือนเลขวงเวียนนะคะคุณผู้ชม 453 และเพิ่นจับคู่ให้ 43 กับ 53 ก็ออก 43 ค่ะคุณผู้ชม ล่างคือกันค่ะ อันนี้เฉพาะล่างเลยค่ะคุณผู้ชม จับตาดูเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าอันนี้คือประวัติค่ะ แล้วก็เพิ่นมีอยู่ในแชทเพิ่น จินตนาก็เอาแคปมาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งอยู่เนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นมีหลักฐานของจริงค่ะคุณผู้ชม ที่เพิ่นส่งให้ว่าเข้าจริง ได้มาจริงแล้วสินะคะ เพิ่นก็เลยให้มาเพื่อเป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะคุณผู้ชมค่ะ กดติดตามช่องจินตนา Channel ไว้เด้อค่ะคุณผู้ชม คันอยากเห็นตัวเลขดีๆ แม่นๆ มันเข้างวดนี้แล้ว ถ้าคุณผู้ชมบ่กดติดตามไว้ คุณผู้ชมจะหาบ่พ้อเด้อค่ะ แต่ถ้าหาไม่เจอตัวเลขของคนตระกูลแสนสุข เข้าไปดูที่ช่องเจ๊แดงเด้อค่ะคุณผู้ชม เจ๊แดงเพิ่นให้จินตนามาค่ะ เพราะว่าอันนี้เพิ่นให้เอาลงเป็นประจำของเพิ่นเนาะค่ะ 5-6 ปีผ่านมาแล้วค่ะคุณผู้ชม เข้ามาแบบนี้ตลอดเลยค่ะ อย่าพลาดโอกาสเด้อค่ะ จินตนาก็เลยอยากให้คุณผู้ชมบ่ได้ให้พลาดโอกาส บ่ต้องเผลอค่ะคุณผู้ชม ให้ติดตามไว้เลยค่ะ จะได้เห็นตัวเลขค่ะคุณผู้ชม ชุดนี้ค่ะคุณผู้ชม น่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านจงโชคดี หมานๆ เด้อค่ะคุณผู้ชม ล่างอย่างเดียวแหม ดูทุกงวดทุกงวดที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ สี่งวดนะ หนึ่ง สอง สาม สามงวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม แล้วดูงวดที่สี่ก็คืองวดนี้ค่ะ อันนี้คืองวดนี้นะคะ ตัวข้างบนนี้งวดนี้ค่ะ งวด 16 ด้วยค่ะ อันนี้งวดอื่นค่ะ งวดที่ผ่านมา ที่ข้างล่างนี่เป็นงวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม ค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ถ้าคุณผู้ชมบ่มั่นใจย่านจำบ่ได้ค่ะคุณผู้ชม แคปหน้าจอไว้ในช่องจินตนา Channel ค่ะ จำชื่อดีๆ เด้อค่ะ จินตนาค่ะคุณผู้ชม เว้าเร็วเกินไป เทิงเว้าสั้นๆ เนาะค่ะคุณผู้ชม เว้าห้วนๆ สิจำง่ายอยู่ดอกค่ะคุณผู้ชม <laughs> จินตนาก็บ่รู้ว่าจะพยายามเว้าช้าๆ ก็ย้านว่ามันจะหวานเกินไปเนาะคุณผู้ชมเนาะ มันเหมือนจั่งใดล่ะ เหมือนถ้าเว้าเร็วก็เหมือนกับเร่งตามเวลาแหมค่ะ ยังบ่ชินแท้เนาะค่ะ คุณผู้ชมอดฟังซะก่อนเด้อค่ะ อดฟังไปก่อน เดี๋ยวจินตนาจะปรับปรุงและพัฒนาตัวเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะ ขอให้คุณผู้ชมหมานๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ หมดหนี้หมดสินเด้อค่ะคุณผู้ชม เลขชุดนี้ขอให้เข้าที่คุณผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นค่ะ ขอให้มีเงินมีทอง สุขภาพดี ร่างกายแข็งแรง จิตใจแจ่มใสทุกๆ คนเด้อค่ะ เงินอย่าได้ขาดได้เขิน สวัสดีค่ะ